ที่นี่ที่ไหน
จัดครับ
อนามัยเป็น FC แม่เหรอคะ <laughs>
ผมจะกินมาม่าครับ
กินอะไรกินอะไรเหรอ
มาม่า
ว้าวทำไมเจ้าทันสมัยอย่างนี้มันคืออะไรอะพ่อ
มาม่าครับต้มมาม่าอยู่
มาม่า มาม่าอันนี้มันร้อนได้เหรอมาม่าเกาหลีเหรอ
ใช่
เราจะไม่ได้รีวิวมาม่านะแต่ว่าเรามาซื้อผ้าใช่ไหมพ่อมันเที่ยงแล้ว
มันร้อนได้ ครับ ครับ
เที่ยงแล้ว
ยังไม่กินข้าวเช้าเลยครับ
เราจะไม่จอดร้านอาหารใดๆทั้งสิ้นแม้แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวอยากกินก็อดเอา อันดับแรกนะ ความปลอดภัยเรื่องโควิดนะคะ ทำให้เราต้อง save หมอด้วย save ตัวเองด้วยพ่อเขาอายที่จะกินใช่ไหมพ่อพ่ออายเหรอ มันสุกยังอะ
นั่ง
ยัง ในระหว่างที่รอสุกก็คุยกันไปก่อน ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสระน้ำที่เราเคยมาจอดแล้วนะคะเราก็เคยมาจอดอยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้จะถึง ตรงที่เราจะไปเอาผ้าแล้วนะเราก็กิน แวะกิน พ่อจะกินต้มมาม่าของแม่มีข้าวพะแนงไก่ อยู่ในรถ แต่ว่าแม่คือนั่งกินตรงไหนก็ได้กินในรถก็ได้นะคะแม่นะ
ครับนี่มันร้อนเดี๋ยวมันหก
มันฝดมันฝด
มันฟดอยู่ครับมาม่านี่
เจ้าเคยกินมอเทาแบบนี้นะ
มันบ่เคยครับ
เอาเจ้าคือกินสนามบ่ย่านติ
เคยกินแล้วทีนึง สองเทือเนาะ
เจ้าคือหูว่ามันฟดเป็นไหม
อ่ะสดิ่งเนาะสดิ่ง
<laughs> ดิ่งผ้ากินเนาะค่ะ เนี่ย ใส่ฟดออกบ่
โฟด โฟดได้เนี่ย
เปิดไทยกิน
พูดพูดพูดหน้าพูดหน้า
บ่เป็นหยังพอ ถ้าแม่ทายมันสิติดลิขสิทธิ์เขาเจ้า
เอาต่อ
ทำคลิป อันคือหอดสุกคนค่ะ โอ้ยยอดวิวตกไหมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หน่อยเด้อยอดวิวตกเดือนนี้บ่พออยู่พอกินแม่ ยอดวิว YouTube ได้ 5,100ค่ะเดือนนี้หนูได้ 5,100สู่เขาเจ้าบ่ได้ค่ะ ยอดวิวเป็นแสนแม่เฮ็ดคลิปเดียวไลฟ์สดอันเดียวยอดวิวยอดคนดูเป็นแสน150,000หุ่นแม่ค่ะ สะออนหลายอิจฉาหลาย หาเงินจะเป็นหายากเนาะค่ะ อัน สิไลฟ์สดเว้าให้ผู้ใดก็ย่านเขาเจ้าด่าขึ้นอย่างเขาเจ้าฟ้องแจ้งความกลับไหมค่ะ บ่กล้าด่าผู้ใดก็เลยยอดวิวตก คลิปก็บ่กล้าเฮ็ดดู หาเงินยากหาเงินยาก ก็เลยประหยัดแม่นบ่
ครับ
กินมาม่านี่ล่ะ ปวดออกอยู่ ห่อนเด้อบ่
ปิดตรงนี้ก็ได้นี่
มันห่อนแห้งอีหลีแล้วมาม่ากระป๋องอันแบบนี้แม่
ครับนี่ สุกแล้วละ
สุกและติ
ละ
ใส่
โอ้
อ้วน แม่กินบ่ได้ดอกมันห่อนแห้ง
ติดรถเสียเนาะ
บ่ดอกมันห่อนพ่อรถห่อนเฮาขี่มาไกล มื้อนี้มาซื้อผ้าเด้อค่ะมื้อแลงฝาก FC ติดตามค่ะ ฝาก FC ติดตาม
มาครับกินต้มมาม่าครับ อาหารญี่ปุ่นครับอาหารเกาหลี
วายห่อนคัก
ฮ้อนครับฮ้อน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 เด้
<laughs> ลวกปากลูกลิง
ว่าจะกินเย็นๆฮ้อน
<laughs> ว่าจะกินเย็นๆว่าจะกินห่อนๆ
ว่าจะกินฮ้อนๆเย็น
ว่าจะกินผัดห่อนๆ แห้งห่อน หลายคือกินได้ห่อนคักแม่อายทวนๆอยู่ แม่ออกดอกยับออก ห่อน มาซื้อผ้าไปขายค่ะมื้อแลงฝาก FC ติดตามเด้อค่ะ แซ่บบ่เฒ่า ข่อยเอาเขามากินนั่งกินน้ำบ่ น้ำบ่อยากปานใดแม่พ่อกระเทินพ่อกระเทินแม่กินข้าวต้มมามื้อเช้านี่ นี่ค่ะ FC อนามัยเขาอยากอาย หนูพามาเบิ่งบรรยากาศ มันเป็นอันคล้ายๆกับว่าอัน สระน้ำของหมู่บ้านหรือว่าแหล่งน้ำเป็นบึงใหญ่นะคะ จะว่าสระใช่ไหมเนี่ย อุ้ยมันเป็นสันเขื่อนมันเป็นฝายหรือเป็นสันเขื่อนเป็นยังไงคะเป็นบึงไม่ใหญ่ ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่เขื่อน น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ ตรงนี้นะ โดนเฮ็ดคลิปเทื่อนึงค่ะเมื่อวานเนี่ยลงคลิปอันถ่ายคลิปหมาหน่อยอยู่บ้านค่ะถ่ายคลิปหมาหน่อยอัน บักข้าวเหนียวเว้าภาษาบ้านๆหนูเด้อค่ะ หนูตั้งชื่อให้ว่าบักข้าวเหนียวไหมค่ะบักข้าวเหนียวกับปลาสม หมาหน่อย หนูเฮ็ดคลิปแล้วหนูเอาเสียงดนตรีใส่ไปค่ะปรากฏว่า อันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ว่าสั่นแม่ คิดค่าลิขสิทธิ์ดนตรีแม่ หนูละโอ้ยจะมันหายากคักเนาะเงินนี่แม่ บาทผู้เขาเจ้าหาง่ายไหมค่ะ FC ค่ะไล่สดด่าหนูนี่ได้ยอดดูยอดคนดูยอดวิวหลาย สะพอคนเฮามันหยามเนาะค่ะ สะพอคนเฮามันหยาม บ่แปลกผู้เขาเจ้าหาเงินง่ายเขาเจ้าก็ใส่เงินง่ายค่ะแต่ว่าหนู เก็บออมเก็บหอมรอมริบค่ะ เก็บหอมรอมริบ ใส่เงินใส่อย่างประหยัดหนูหาเงินยากมาแต่เกิดพุ่นค่ะ ก็เลยใส่อย่างประหยัด มื้อนี้สิมาซื้อผ้าถุงผ้าคลุมไหล่ ผ้าตัดชุด น่าจักสิได้เมื่อหรือบ่ได้เมื่อค่ะถ้ามีผืนงามๆหนูอาจสิเอากลับไปอยู่ พ่อข่อยก็เริ่มหิวแล้วแม่แต่ว่าข่อยจะไปนั่งหาในรถเดี๋ยวข่อยหิวน้ำเจ้าข่อยกินในรถเอา เหลื่อมตาไหมค่ะ FC อยู่ข้างนอก อาจสิบ่ได้ยินเสียงหนู คนเฮาเพื่อสิหาเงินได้เนาะค่ะ ยามนี้แฮ่งหาเงินยากค่ะ หนูอย่างน้อยหนูก็ขายออนไลน์ก็พอได้ขายอยู่ ขายได้หน่อยก็ดีกว่าบ่ได้ค่ะ อันยามท้อก็คือเห็นผู้เพิ่นขายบ่ได้เอาซะเลยนะคะ เห็นใจกันค่ะ เห็นใจแม่ค้าตลาดนัด เห็นใจแม่ค้าออนไลน์ที่แบบว่า อย่างน้อยๆเฮาก็มีคนเบิ่งนะ หนูก็มีกำลังใจตรงที่ว่าอย่างน้อยๆหนูก็มีคนเบิ่ง มี FC หนูเบิ่ง แล้วก็มียอดจาก YouTube เพิ่มมาเล็กๆน้อยๆค่ะ บ่ได้หลายเป็นแสนเป็นล้าน แต่ก็หนูก็ดีใจอยู่ที่หนูมี FC ติดตามค่ะ ให้กำลังใจกัน แค่กดเบิ่งซื่อๆ มันก็เป็นตีเป็นเงินเป็นราคาได้ซอยเหลือกันแล้วค่ะ หนูต้องขอบคุณหลายๆ ที่ FC ยังฮักหนูอยู่ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นก็ยังอยู่นำกัน ก็ยังเบิ่งกันติดตามกัน หนูบ่มีประเด็นดราม่าอิหยังที่แบบว่าสิมาเว้าให้ฟังพอปานใด บ่มีประเด็นอันที่แบบว่าน่าสนใจปานใด แต่ว่า FC หนูก็ยังฮักหนูอยู่ หนูต้องขอบคุณหลายๆ ตั้งแต่อันมื้อแรกที่หนูฮู้ว่าการมี FC มันเป็นจั่งใด อิหยังแบบซี้ค่ะ FC คือแฟนคลับ คนที่ให้กำลังใจเฮาบ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นนะคะ ต้องขอบคุณหลายๆ เกิดมาก็บ่แม่นคนเด่นคนดังอิหยัง การมี FC เฮ็ดให้มีคนเบิ่งเวลาเฮาไลฟ์สดขายผ้า เวลาเฮาไลฟ์สดเฮ็ดอิหยังแบบจั่งซี้ค่ะ หนูได้ยอดบ่หลายค่ะ ยอดวิวหนูบ่หลาย เดือนนี้หนูได้เงินค่าอัน YouTube 5,000 ค่ะ 5,000 น้อยๆ แต่ก็ดีใจอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าหนูบ่ได้กรีดยาง หนูก็ขายของ ไลฟ์สดขายผ้าไป แล้วก็เปิดช่อง YouTube ให้ FC ติดตาม FC เบิ่งนำ ก็ได้เล็กๆน้อยๆไปค่ะ อย่างน้อยๆหนูก็มีโอกาสดีๆกว่าคนอื่นๆหลายอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ อันนี้ใกล้ๆสิฮอดหมู่บ้านที่สิไปเอาผ้าแล้วประมาณ 2 กิโลค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮ็ดไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปกินข้าวก่อนค่ะ อนามัยสิอิ่มก่อน สวัสดีค่ะ